กบยาง เฟริ์สลัวล์ วี หก สินค้าคนไทยโดยทีมงาน เฟริ์สลัวล์ จากงานออกแบบคุณภาพใช้ระบบคอมพิวเตอร์ สาม ดี ซึ่งเป็นมาตรฐานของการออกแบบในยุคปัจจุบัน สเปคขนาด สามจุดห้า เซนติเมตร น้ำหนักเซ็ตไว้ หก กรัม ประกอบกับชุดตะขอเบ็ดสองทาง บี เค เค เบอร์ หนึ่ง ชุด action ใบ spin คู่ ใบเคาะทรงใบไม้ และใบตีน้ำสร้างฟองที่มีเอกลักษณ์ดูโดดเด่น พร้อมสร้างเสียงเร้าปลานักล่าได้เป็นอย่างดี วี หก ถูกออกแบบตัว body และความสวยงามต่างๆ ด้วยความมีมาตรฐานจากระบบคอมพิวเตอร์ สาม ดี เนื้อยางมีความนุ่มกำลังดีช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของการ set hook และองศาเบ็ดสามารถเปิดได้ดีทางด้านบนและด้านข้าง บนตัว body สร้างองค์ประกอบการ์ดกันสวะเพื่อการลุยทุกสภาพหมายและเสริมความแข็งแรงด้วยจุดกันปากฉีกบริเวณลูกหมุนด้านหน้า ชุดห้องเครื่องด้านหน้าเลือกใช้ลูกหมุนเบอร์ สี่ คล้องตะขอเบ็ด บี เค เค เบอร์ หนึ่ง วัสดุถ่วงน้ำหนักที่ก้านเบ็ดพร้อมเก็บความเรียบร้อยด้วยท่อหด ชุดท้ายลวดสแตนเลสดัดต่อด้วยลูกหมุนเบอร์ หก และ split ring อีกหนึ่งชิ้น จบงานด้วย action เร้าๆจากใบ spin คู่ ใบเคาะทรงใบไม้ และใบตีน้ำสร้างฟองที่มีความเป็นเอกลักษณ์สุดแจ่ม สินค้าคนไทย งานคุณภาพ กบยาง วี หก โดยทีมงาน เฟริ์สลัว